ก็เนี่ยหนูว่าไปเจอเมนูมา เมนูนี้มันง่ายมาก ออมเล็ตจบในถุง
ขนมกรุบกรอบนั่นเองนะครับผมที่เราจะใช้เป็นวัตถุดิบใช่ไหมโอเค
ใช่หนึ่งสองสาม
ให้มันละเอียดกว่านี้ เอาอีกเอ้ยผิดที่ฟ้าพราวเฮ้ยฟ้าพราวแต่พี่อ่ะไม่ชอบนี่เลย
ไม่ได้ ทำไมอ่ะ
เนี่ยดูดิ
ไม่เอา
ก็มันเถียง
เขียง
โอเค พี่ก็จะลุ้นเหมือนกันว่ามันจะออกมาเหมือนที่เราคิดไว้ไหมและนี่คือ
โอ้
ออมเล็ตโอ้โห และสามารถติดตามพวกเราได้นะครับผมที่ pop.tv นะครับผมหรือว่าจะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพีพของเราก็ได้นะครับผม